เริ่มต้นกันด้วยเปิดห้องรับแขกค่ะ
โอ้
ต้อนรับนะคะ คุณแม่คนสวยเสียงดีตลอดกาลค่ะ
ใครครับ
คุณตุ๊กวิยะดาโกมารกุลณนครนะคะ
พี่ตุ๊กนี่เอง
แล้วก็เดี๋ยวคุณตุ๊กจะมาเปิดใจนะคะ ทั้งเรื่องของชีวิตคู่และชีวิตของการเป็นแม่ด้วยค่ะ
ครับ อ่านะครับกลับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับมีใครบางคนเคยกล่าวไว้นะครับใครบางคนนั้นก็คือโปรดิวเซอร์ของเราเองนะครับเพราะว่าเมื่อบ้านแห่งความรักของเราเกิดรอยร้าวนะครับและในที่สุดก็ต้องมีอันแตกแยกกันไปการที่จะมาสมานรอยร้าวซ่อมแซมบ้านหลังนั้นบ้านแห่งความรักนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยผู้ที่อยู่อาศัยก็ยังคงความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้เนี่ยเขาบอกเป็นเรื่องที่ยากมากความรักบางอย่างนี่เมื่อมันแยกกันแล้วมันยากที่จะสมานหรือไม่ก็อย่างน้อยก็กลับมาเป็นเพื่อนกันนี่ยากแต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับคุณแม่ยังสาวนะฮะสามารถฝ่าฟันปราการนี้มาได้นะครับด้วยจิตใจที่แจ่มใสอารมณ์ขันและที่สำคัญทัศนคติในการมองโลกในแง่ดีมาพบกับเธอเลยครับคุณตุ๊กวิยะดาโกมารกุลณนครพี่ตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ครั่บจริงๆแล้วชีวิตรักพี่ตุ๊กนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ะ เป็นรักแรกเลยค่ะ
โอ้ครับ
นะคะคนที่แต่งงานด้วยนี่เป็นความรักครั้งแรกแล้วก็
อืม
อืม
ลงตัวลงตัวดูดีไปหมดนะ
อืม
อืม
คะเรียนจบมาก็เป็นแฟนกันแต่งงานไปเรียนต่อเมืองนอกด้วยกัน
ครับ อย่างที่เป็น step step ที่เขาเป็นกันเลย
ค่ะใช่แล้วพ่อแม่ก็ปลื้มซึ่งกันและกัน
ค่ะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่คงอาจจะเป็นเพราะว่ายังแต่งงานเด็กเกินไป
อายุเท่าไหร่ครับพี่ตุ๊ก
ตอนนั้นก็ประมาณผู้หญิงสิบเก้าค่ะผู้ชายยี่สิบสอง
โอ้
โอ้โห
แต่เป็นแฟนกันตั้งแต่อายุสิบห้า
อือหื
คือผู้หญิงอายุสิบห้านะคะเป็นแฟนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ ครับ ตอนนั้นผู้ชายก็คงจะสิบแปด
ค่ะใช
นะห่างกันสองสามปี
่โอ้โหยังไม่เข้าโรงเรียนในร้อยในร้อยเลย
อ๋อ
นะคะยังเตรียมทหารอยู่เลยอะไรเงี้ย
ครับ
คือก็คงจะเป็นเพราะว่าใช้ชีวิตด้วยกันตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็
ค่ะ
ครับครับ
คงยังไม่เคยเป็นหนุ่มเป็นสาวกันมา
อืม
ก็เลยพอแต่งงานมีลูกก็เริ่ม
อืม
กลับมาจากเมืองนอกก็เริ่มแยกย้ายกันเที่ยวค่ะ
มีลูกกันแล้วพอมีลูกแล้วกลับ
กลับมาเมือง
ค่ะ
มาเมืองไทยคราวนี้แยกกันเที่ยว
ไทย
ค่ะก็แล้วแฟนก็เป็นตำรวจด้วยก็เริ่มมียศใหญ่โตขึ้นก็มีคน
อ๋อ อ๋อ
อืม
take care ดูแลเยอะ
เข้าใจอันนี้เข้าใจอ๋อ
ค่ะเราเองเราก็เคยเราก็ผ่านตรงเป็นสาวมาโดยที่ไม่ได้เที่ยวเลยเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ไปเมืองนอก
ครับ
นะคะแล้วก็กลับมาก็เริ่มเที่ยวแล้ว
นี่
ค่ะ
อืม
พี่ตุ๊กเริ่มร้องเพลงตอนไหนครับ
ร้องตั้งแต่ก่อนไปแล้วนะคะแต่ร้องกลางวัน
อ๋อเหรอฮะ อ๋ออ๋อ
ค่ะร้องกับพี่สวงนี่แหละ
อันนั้นถือได้ว่า ร้องได้ว่านั้นนั้นเข้าไปสู่วงการนักร้องอาชีพหรือยังอ้าวถ้าตอนนั้นถ้าเรียกื
อ มคิดว่าเข้าแล้วนะคะก่อนไป
นะ ถึงแม้อายุจะยังไม่ยี่สิบนี่ก็
เป็นนักเรียนนี่ก็ร้องแล้วค่ะร้องแล้ว
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เอาละครับก็ร้องเพลงรักมาเยอะ อ่าแต่แต่ชีวิตรัก
แต่ แต่แต่จริงๆเพลงรักที่พี่ตุ๊กร้องส่วนใหญ่เป็นเพลงเศร้า
ครับ
มีทั้งสองอย่างค่ะแต่ว่าเศร้าเศร้าจะกินใจมากกว่าคนจะชอบเพลงเศร้ามากกว่า
ๆมีทั้งสองอย่างนะคะ รู้สึกเพลงที่ที่พี่เป็นที่นิยมนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงแนวค่อนข้างเศร้าไม่สมหวัง
ค่ะ เศร้า อกหัก หักแล้วหักอีกหักกันอยู่นั่นแหละ
อืม ครับตอนที่แยกทางเดินกับสามีเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนกับในเพลงที่พี่ตุ๊กร้องไหมครับความรู้สึก
อืม เราแยกกันอยู่ก่อน
อ๋อครับ
เราแยกกันอยู่ก่อน แล้วก็เรามีความรู้สึกว่า เออ ลองแยกกันอยู่สักพักหนึ่ง แล้วเหมือนฝรั่งเลยนะคะ
อืม
ค่ะ พอแยกกันอยู่สักพักมันนี่มันกลับมาไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
ไปเจอกันนี่แล้วควงคนอื่นแล้ว
อ๋อ
อ
ค่ะ
อ๋อ
ื
<laughs> ก็เลยแบบว่าเลยตามเลย
ม ค่ะ
แต่ที่ผมทึ่งคือยังเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะค่ะ โอ้โห ก็ยัง take care ดูแลกันอยู่นะคะกว่าจะยอมหย่าให้กันนี่ก็นานมากทีเดียว
ครับ อื
อื
ม
จนกระทั่งหลายปีมากเลยที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ
ม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาอยากจะดูแล
อ่า
นะคะ
อืม
อยากจะดูแล
อยากจะยังดูแลเราอยู่
อา
เข้าใจแล้ว
แต่เราเนี่ยก็อยากจะเป็น
ค่ะ
อิสระ
อิสระ
อิสระอืม
นี่
ไหนๆก็ไหนๆละ เพราะสมัยนั้นเราเป็นเด็กเราทำใจไม่ได้
อืม
ค่ะ
เราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่แบ่ง
อือฮึ
เราไม่อยากแบ่งให้ใคร
อืม
อืมผมพอพอเข้าเข้าใจ
อืม พอเราแก่พอเราแก่ตัวลงเราก็ไปขอแบ่งคนอื่นเขา
<chuckles>
เออ <laughs> ทั้งหมดเนี่ย
<laughs> โลกมันเปลี่ยน
ลูกๆก็โตขึ้นเราอธิบายให้ลูกทราบยังไงครับ
ค่ะ
เออ
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของระหว่างคุณพ่อคุณแม่
เขาเคย
อื
นะ
ม
ลูกๆนี่
เขาเคยถามไหมคะหรือเคยตั้ง
เออเขาเคย
อืม
คำถามกับกับเรื่องนี้ไหมคะ
ค่ะ ลำบากเหมือนกันค่ะ กว่าที่เขาจะยอมรับ เอ่อ แฟนคุณพ่อ
อือฮึ
ก็ยากนะคะ
โอ้
เพราะว่าเขา
อ่าใช่ใช่
เขามองเห็นเรามากกว่า เขาก็เลยรู้สึกว่ายอมรับทางแฟนคุณแม่มากกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อื
ก็ต้องอธิบายให้ลูกฟังว่า
ม
แหมวันเกิดทีนึงเนี่ยลูกมีของขวัญตั้งสี่ชิ้นนะ แทนที่จะได้สองชิ้น หรือว่าถ้าแม่อยู่กับพ่อเนี่ยลูกก็ได้ชิ้นเดียว
เออ
แต่นี้ลูกได้ตั้งสี่ชิ้นนะ และไอ้ชิ้นสามชิ้นสี่นะมันต้องเป็นชิ้นใหญ่นะ เพราะว่าเขาต้องเอาใจลูก
เออ
เขาต้องแบบอยากให้ลูก
<laughs>
happy อะไรอย่างเงี้ย และอยากให้ลูกรักเขาใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกลูกแล้วก็บอกว่าเออความสุขของพ่อกับแม่เนี่ย พ่อกับแม่ก็คงจะเป็นพี่เป็นน้องกัน คงไม่สามารถจะกลับมาเป็นแฟนละ
อืม
ไม่มีโรแมนต์ละ มัน
อือฮึ
อืม
มันนานมากแล้ว ก็บอกให้ลูกเข้าใจค่ะ
ครับ อืม
หลายๆคนบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยเรียกว่าอาจจะเรียกว่าเป็นศิลานีช่วยน้องๆที่มีปัญหาเรื่องความรักโดยเฉพาะรักที่ไม่สมหวัง
ค่ะ
ที่เขาปรึกษาเขาปรึกษาเรื่องอะไรกันบ้างคะเวลารักไม่สมหวังกัน
เขาก็ส่วนมากให้ฟังว่าเขาไปประสบอะไรมาบ้างหญิงสาวทำอะไรกับเขาไว้บ้างอะไรเงี้ย
อืม
บอกเขาในฐานะที่ว่าถ้าเป็นตัวเรา
ค่ะ
นะคะ เราจะไม่บอกเขาว่าต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้หรอก
อืม
เราจะบอกว่าถ้าเป็นพี่นะ พี่จะทำอย่างนี้
อืมอืม
ก็ต้องบอกเขาว่า เออ อย่าคิดมาก สามีบ่นก็อย่าไปเถียงเลย เราก็พูดกับตัวเองในกระจกว่าแหมจะไปหาใครดีเท่าฉันไม่มีอีกแล้ว เธออยากบ่นเธอก็บ่นไป เธออยากด่าเช้าเย็นเธอก็ด่าไป ฉันก็พูดกับกระจกนี่แหละ ฉันสวย ฉันน่ารัก ฉันเป็นคนดี ฉันหาเงินได้ เธอไม่ต้องเลี้ยงฉัน แค่นี้ก็
อะฮะ
จะมีความสุข รู้สึกว่ารักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือฮึ ทีนี้ส่วนใหญ่เท่าที่ประสบการณ์ที่ให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ ผู้หญิงส่วนใหญ่ปัญหาที่ที่ในความรู้สึกพี่ตุ๊กที่ว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นข้อจำกัด
ค่ะ
แล้วทำให้ไม่ค่อยมีความสุขกับเรื่องความรักเนี่ย โดยเฉพาะฝั่งผู้หญิงเนี่ยค่ะปัญหาส่วนใหญ่จะมาจากอะไรคะ
ค่ะ มาจากผู้ชายเจ้าชู้
อ
อืม อย่างเดียว
ืม
เป็นเป็นส่วนใหญ่เลย
เลยนะฮะ คือไปรัก
ที่ผู้หญิงจะไม่มีความสุข
อ่าส่วนมากเขาจะทำใจไม่ได
รั้กหลายคนรัก
ค่ะ อย่างมีรุ่นน้องคนหนึ่งบอกแฟนแรดเหลือเกินเราก็บอกว่าอย่าไปแต่งด้วยเชียวนะที่แต่งแล้วค่ะ
<laughs>
แต่งไปหมาดๆเลย
อย่างแรกเลยคือความเจ้าชู้ของผู้ชาย
ค่ะเพราะว่าเขาเจอเจ้าชู้จนเขาชินละ
อืม อืม
เขาทำใจได้แล้วแล้วเขาก็รู้ว่าชีวิตเขาเนี่ยรักผู้ชายคนนี้
อื
อืม
ม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะแต่งกับคนนี้แหละ
อืม
อืม มีข้อแนะนำไหมคะว่าถ้าเลือกอย่างนี้แล้ว เจ้าชู้แล้ว
แสดงว่าเขาต้องทำใจแล้วไปงานแต่งงานเขาก็บอกว่าเออทนกันไปนะอยู่กันไปแบบตายายแล้วกัน ไม่มีหึงไม่มีห่วงก็ดีเพราะคนเราพอถึงอายุหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะไม่มีละความหึงความหวง
ครับ อืม
อืม
มันหายไปนะคะ
อืม
มันหายไปมันเหมือนกับว่าเอออะไรที่คนที่เรารักคนที่เราอยู่ด้วยแล้ว
ค่ะ
มีความสุขแบ่งเบาภาระไปได้เนี่ยเราโอเคนะ
โอ้โห
นะเราไม่ต้องเหนื่อยมากไงไม่ต้องเอาอกเอาใจเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้า อืม คราวนี้มาพูดถึงบทบาทของคุณแม่บ้างพี่ตุ๊กนี่มีลูกสาวสวยอยู่สองคน เป็นคุณแม่แบบไหนครับพี่พี่ตุ๊ก
ตั้งแต่ลูกเกิดเลยคือลูกต้องทานนมทุกตื่นทุกสามชั่วโมงใช่ไหมคะตั้งแต่ลูกเล็กอ่อนเลยเนี่ยกูพยายามให้ลูกข้ามคืนเลยคือเป็นคุณแม่ที่อยากเลี้ยงน้อยที่สุด
ค่ะ
อ๋อ
นึกออกไหมคะจะแบบไกวเปลจนไม่ให้ตื่นอ่ะให้นอนทั้งคืนเลยคือเหนื่อยน้อยที่สุดพอโตขึ้นมาก็จะฝึกลูกแบบนั้นเหมือนกันว่าให้ช่วยตัวเองให้รู้จักโลก
ครับ อืม อืม
นะคะให้คิดรู้จักทำใจให้ให้ให้โตอะค่ะเคยมีเพื่อนที่แบบรักลูกมากๆเนี่ยแล้วก็อายุสั้นทั้งพ่อทั้งแม่เอ๊ะถ้าเราเกิดเป็นอะไรไปเร็วๆเนี่ยแล้วลูกจะต้องช่วยตัวเองให้ได้เร็วที่สุดในความรู้สึกของเราอะ
อืม นี่ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ไปดูคำบอกเล่าจากคุณลูกบ้างว่าจริงๆแล้วคุณแม่ตุ๊กเนี่ยเป็นแม่แบบไหน
อุ้ยน่ากลัวจัง
ไปดูกันเลยครับ
คุณแม่เป็นคุณแม่แบบเพื่อนค่ะเป็นเหมือนเพื่อนกันนะคะไหนไปด้วยกัน
ตัวเล็กแอมค่ะ
จะผลัดกันโทรปลุก ใครมีงานก็จะผลัดกันดูแลกันอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ชอบให้เมา
เออก็คือไป เออใช่แล้วก็คือไปด้วยกันก็จะให้กินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะแบบว่าอ่ะไปด้วยกันเมาด้วยกันกลับด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตั้งแต่เล็กๆเนี่ยไปด้วยกันใช่ไหมคะเอ้ยเนี่ยกินอันนี้สิมันก็จะเริ่มมาจากอะไรล่ะเริ่มจากเปปเปอร์มินท์ที่มันไม่เหมือนเหล้าเลยไอ้แบบว่าอะไรที่ใส่ค็อกเทลอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะเริ่ม
ตายห่า หม่อมเหล้าลูก
เป็นเหล้าเริ่มเป็นอะไรที่แรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเออจนแบบว่าหลังๆจะเป็นอะไรตะกิล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเมาก็เมากันให้แบบ
ตกลง
บลันด
ได้หรือเสีย
เอีอใช่
ตกลงรายการได้หรือรายการเสีย
ก็ ยังไงก็อยากจะบอกแม่ว่ารักแม่ค่ะ
แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เป็นห่วง
เออนะฮะผมติดใจอยู่ช่วงหนึ่งคุณแม่ชอบให้เมาค่ะ เพิ่งได้ยินเนี่ย มันเป็นยังไงครับ
เพื่อนรุ่นเราเนี่ย ไม่มีใครเที่ยวละ เป็นคุณหญิงไปหมดแล้วค่ะแล้วก็คนที่เที่ยวเนี่ยก็จะกลายเป็นพวกเพื่อนลูก
ผู้ใหญ่ อืม
อยู่เมืองนอกเพื่อนเมืองนอกลูกเพื่อนโรงเรียนลูกพอใครมาเราก็จะเฮงแบบอ่าเราก็จะชอบเลี้ยงเพื่อนลูก <laughs> แต่ไอ้เรื่องสอนนี่คงไม่ได้สอนตั้งแต่แรกเพราะเขารู้สึกว่าเขาจะเริ่มกินกันเองก่อนที่เราจะสอน
อ๋อนี่มาโทษแม่ผมเริ่มจากเปปเปอร์มินต์ก่อนนะคะตอนหลังก็ค่อยๆนั่นๆตอนหลังตะกีล่าเลยโอ้โห นะฮะเออนะอยากจะฝากถามพี่ตุ๊กนิดนึงสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูรายการนี้อยู่นะฮะ
ค่ะ
สอนลูกในการระวังตัวโดยเฉพาะลูกสาวเที่ยวเตร่วางตัวดื่มเหล้า
ลูกสาวด้วยในยุคค่ะ
คงจะต้องมาจาก นิสัยตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็การสอนของพ่อแม่และโรงเรียนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้คนเราจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกจะกินจะเที่ยว จะมีเพื่อนจะคบเพื่อนจะอะไรเนี่ยมันคงไม่สำคัญเราวางตัวยังไง
อืม
อืม
กับคนรอบๆด้านเรา ถ้าจะถามตุ๊กว่าสิ่งที่ตุ๊กเป็นห่วงมากสำหรับทุกสาวๆเลยก็คือสายเดี่ยวกับกระโปรงสั้นมากๆอะไรเงี้ยซึ่งเที่ยวกลางคืนมันก็
อืม
ค่อนข้างจะล่อแหลมถ้า
อืม
คืออะไรมันก็น่ากลัวอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถึงแม้จะมีรถขับ
ค่ะ
มันก็เกิดขึ้นได้อุบัติเหตุหรือตรงนี้ก็ดูแลกันนิดนึงตุ๊กคิดว่าสำคัญที่สุด
จริง คาดหวังในว่าที่ลูกเขยว่ายังไงบ้างครับ
อืมก็อยากได้เหลือเกินนี่ก็คงจะเป็นคนที่ทนลูกเราได้นะคะ
<laughs> มองอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะแล้วก็คือความรักเนี่ยสำคัญที่สุดคือความรักความเห็นอกเห็นใจจะมีก็มีด้วยกันอดก็อดด้วยกัน
อื
เหมือนอย่างที่
อืม
ม
เราเคยมีกับคุณพ่อเข้ามาแล้วมันไม่มีวันเปลี่ยน
ค่ะ อืม
อืม
หลักสำคัญของชีวิตคู่เลย ตุ๊กเห็นหลายคู่แล้วที่คนหนึ่งไม่มีต้องเลิกกัน
อือฮึ
อืม
ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นคนหนึ่งหาได้ก็ใช้กันสองคนนะ
ขอบคุณพี่ตุ๊กมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ